มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งสวนอาโวคาโดครับ สวนอาโวคาโดของกิบุตเลอิมครับ มีพื้นที่ทั้งหมด หกร้อยไร่ครับ ตอนนี้กำลังเป็นน้อยๆอยู่ คือว่า ตอนนี้เข้าสู่ปีที่สามครับ ปีที่สามคือสามารถที่เริ่มเก็บได้แล้วครับ ตอนนี้มีคนไทยดูแลอยู่สองคนครับ ช่วงฤดูเก็บก็ที่จ้างแรงงานอาหรับมาซอยครับ แล้วก็ ที่เอาแรงงานไทยมาซอยอีกครับ นี่แหละครับ คือต้นอะโวคาโด ปลูกได้แล้วสามปีครับ อันนี้คือพันธุ์แฮดครับ นี่ครับ เป็นกระบุกกระบักนะครับ พันธุ์แฮด นี่แหละครับ ลูกของอะโวคาโดนะครับ พื้นที่หกร้อยไร่ครับ เบิ้งกันจังไดครับพี่น้อง มาเบิ้งครับ ปลูก กิ่งตอนปลูกครับ ให้ผลผลิตไว้ครับ นี่ครับคือผลผลิตเริ่มติดติดน้อยแล้ว ที่ได้เก็บกระเดือนกันยาครับ สิงหากันยาที่เริ่มเก็บแล้วครับ ประมาณสี่ห้าเดือนครับ ช่วงนี้ก็คือ ให้ปุ๋ยให้ยาครับเร่งน้ำเร่งปุ๋ย เป็นแปลงปลูกไม้ครับ เป็นแปลงปลูกไม้ เข้าสู่ปีที่สามครับ นะครับ เริ่มติดผลน้อยแล้วครับ อันนี้คือต้นสามปีได้ไหมได้เก็บแล้วบ้านเขาได้เก็บแล้ว ปลูกโดยใช้กิ่งตอน ทาบกิ่ง ครับอะโวคาโด หกร้อยไร่ ของกิบุตเลอิม หกร้อยไร่สองคนยังสี่ละได้มาตัดหญ้า เนี่ย ได้หลกหญ้านะครับได้ถอนหญ้าบริเวณต้นนะครับ ได้ถอนหญ้าครับช่วง ช่วงหน้าฝน ช่วงหญ้าเกิดได้ถอนหญ้าบริเวณนี้นะครับ ได้เคลียร์เฉพาะบริเวณนี้แล้วก็ มีรถฉีดยามา ฉีดเพียงหนึ่งทีแล้วก็ปั้นปั้นหญ้าแห้งครับ ช่วงนี้ก็บำรุงรักษาครับ ที่กินในเบื้องมาเลย เก็บมาแล้วครับ นี่ครับ อะโวคาโดครับ คอนแฮท
รสชาติเป็นจั่งใดนะครับ
มันรสชาติมันครับ
Wow.
เพราะว่าถ้ามันน้ำตาลคือน้ำตาลแล้วก็นมข้นที่แซ่บ
ฝากถึงคน
เม็ดนี่เกิดง่ายครับเนี่ยตกใส่เกิดทันครับ เกิดง่ายเลย อืมครับ อืม ฉ่ำๆด้วยเนี่ย เนียนๆด้วยเนี่ยโอ้ อืม
ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ